มาก็สวัสดีครับกับแอนเวอร์แคสเกมมิ่งนะฮะ วันนี้ได้ key มาหนึ่งอันนะฮะฮันแมนเออ อยากได้ เอ็ม สี่ เอ ดึก เอ อะเออ จะได้อะไรมั้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน key แรกจะเจ๊งไหมครับ ดูที่อยากได้วีนี่นะ อันนี้มีอยากได้นี่ นี่อยากได้อยากได้ อยากได้ อยากได้ อันนี้อยากได้ อยากได้หมดเลยครับ อยากได้ทุกอันเลยครับ ยกเว้นพวกนี้ครับไม่อยากได้ครับกะโหลกกะโหลกกะโหลก เขาว่ากันว่าไปฉี่แล้วจะเปิดได้ดีฮะ เมื่อกี้ก็ไปฉี่มา ถุยไม่เกี่ยวห่าอะไรเนี่ย เออ จะเจ๊งไหมเนี่ย อ่า ออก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 ต้องเป็นเทคนิคเทคนิคเออเราต้องออกค่าที เกินห้าแล้วยังวะ มากันเลยเอ้ย แสมันต้องฮันแมนสิ อะไรวะ เฮ้ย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 ครั้งแรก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  โอ้โห ครั้งแรกกู สุดยอด เก้าสิบบาทกู เก้าสิบบาทกูดูก่อนขายได้เท่าไหร่ จะร้องไห้แล้ว เหี้ย เหี้ย อีเหี้ย น้ำตา น้ำตาจะไหลเก้าสิบกู เออ ขอดูแป๊บขายได้เท่าไหร่ อันไหนวะ เอ้าคลิปมันหายไปไหนแล้ววะ เอ้า กูจะขายอาหารนี่มันตลาดชุมชนทำไมไม่ได้ฟะ ตอนนี้ขอรีเพจไปก่อนละกันนะ แต่มันก็ใช้ได้นะ ไม่ถึงกับแย่ T W I S T โอ้ shit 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 เวนเอ้ย กูจะดูที่ราคาที่กูได้คืนไอ้สัตว์ เคเคก็เจ๊งไปแล้วพอพอแค่นั้นแหละ พอละ เลิกเจ๊งละ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ บาย